รถคันหลังนี่มันจี้เรามาตั้งแต่เมื่อกี้แล้วอะ ผมว่า เขาต้องหาเรื่องเราแน่ๆเลยอะ
เป็นไรไหม
ไม่เป็นไรครับ เฮ้ย นั่นมันพี่พัดโบกคณะวิศวะนี่ครับ เฮ้ยพี่ธนู ผมว่าอย่าไปเลยดีกว่าครับพี่พัดโบกเขาตั้งใจจะหาเรื่องเรา
รอพี่บนรถนะ
เฮ้ยพี่ธนู
กลับมาจนได้นะธนู นึกว่ามึงจะไปแล้วไปรับซะอีก
คิดจะทำอะไรก็อย่าลากคนอื่นเข้ามาเกี่ยว มันอันตราย
อย่าลากคนอื่นเข้ามาเกี่ยว มึงมีสิทธิ์พูดแบบนี้ด้วยเหรอ หรือว่าลืมไปแล้ว ว่าปีก่อนทำอะไรไว้
ไม่เคยลืม
เฮ้ยไอ้พัดโบก
ไม่ลืมก็ดี จะได้ไม่ต้องทบทวนให้เสียเวลา กลับมาครั้งนี้ รู้นะว่าต้องเจอกับอะไร
พอเหอะ พวกกูเพิ่งไปเคลียร์กับนิเทศแทนมึงมานะเว้ย มึงอยากก่อเรื่องอีกเลย
แต่กูปล่อยมันไปไม่ได้จริงๆมึงถอยไป
พี่อย่าทะเลาะกัน
วายุน้องวายุ เป็นไรหรือเปล่าอ่ะ โอ๊ย เป็นไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไรครับ แค่หกล้มนิดหน่อยครับ
ไม่เป็นไรก็ดีแล้ว มาได้ถูกจังหวะเลยนะ ไอ้ธนู มึงรีบพาน้องไปก่อน เดี๋ยวทางเนี้ยกูเคลียร์เอง
ใจนะ
เฮ้ย ไปเถอะนะ น้องมันเจ็บอยู่ไม่เหรอวะ วันเนี้ยอย่ามีเรื่องดีกว่ากูขอ
มึงอย่ามาให้กูเห็นหน้าอีกแล้วกัน